โอ้โฮ เงินเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ที่บ้านสวพ91ของเราเกิดเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพลเมืองดีเก็บเงินได้นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยหลักแสนเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าทีมงานของเราก็เก่งมากๆนะคะ ติดต่อเจ้าของได้ภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
วันนี้นั่งอยู่ที่นี่พร้อมกับกระเป๋าใบนี้อู้สวยมากเลยกระเป๋าใบนี้ คนที่นำกระเป๋าใบนี้มาคือคุณจักรพันธ์หลักคำสวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณจักรพันธ์หลักคำอาชีพขับสามล้อเครื่อง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วคุณจักรพันธ์ก็ไปเจอกระเป๋าใบนี้ที่ไหนคะเล่าให้ฟังนิด
ซอยสุพรรณิกา1 ตรงกลางถนนนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ
กลางถนนเลย
ครับผม
แล้วไปเจอยังไงคะอยู่กลางถนน
พอดีวันนั้นผมไปเล่นสนุกคลายเครียดกับพี่ชาย
ค่ะ
ลงมาประมาณตีหนึ่งเศษๆนี่นะครับตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งสิบนาที20
อืม
นาทีนะครับไม่แน่นอน ลงมาพี่ชายไปสตาร์ทรถ ผมเดินมารออยู่ตรงถนน
ค่ะ
ลงมารอพี่ชายเอารถออกมา
ค่ะ
ครับผมไปเจอกระเป๋าแล้วก็เลยหยิบมา
อ่า
แล้วก็มาถามพี่ชายว่า ผมเจอกระเป๋า
อืม
พี่ชายก็เปิดดูซิมีครับ
ดูนะคะว่ากระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ สิ่งที่เห็นคือใบแรก เงินค่ะ เงินปึกๆเลยนะคะ นี่เงินเลยนะคะ ไม่มีแบงค์อื่นนอกจากแบงค์พันนะคะ เต็มกระเป๋า แล้วก็มีอะไรอีก มีกระเป๋าการ์ด มีหน้ากาก นี่คือสิ่งที่อยู่ในนี้ แล้วก็มีพวก สลิปนะคะ อยู่ในนี้ ตอนที่คุณจักรพันธ์เจอแล้วก็เปิดออกมาปั๊บเห็นอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างแรกเลยที่คิดคือ
คืนเจ้าของเขาครับ
ทันทีเลย
ใช่ครับ
ไม่มีอย่างอื่นเลย
ครับ
ไม่มีอย่างอื่นเลยนะคะเห็นแล้วคืนเจ้าของ
ครับผม
แล้วคิดว่าจะไปคืนที่ไหนยังไงคะ
ตอนแรกว่าจะไปที่สนครับ
ค่ะ
มาปรึกษากับพี่ชายว่าสวพ91เป็นคลื่นวิทยุกระจายเสียงน่าจะ หาคืนเจ้าของได้เร็วกว่า ก็เลยปรึกษากันมาที่สวพครับ
ค่ะ ดูนะ สวยงาม เมื่อมาถึงที่สวพ91 แล้วก็มานับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็มีพยานเนาะ
ครับ
ให้คุณก็เป็นพยานเราต่างคนต่างเป็นพยานซึ่งกันและกันว่านี่คือเงิน
ครับ
จำนวนนี้นะคะ แล้วเราก็จะหา
ครับ
เจ้าของให้เจอให้ได้ คุณพ่อที่ต้องเลี้ยงลูก หาเงินจากการขับรถตุ๊กๆเนี่ยได้วันละเท่าไหร่
ประมาณ1,000 กว่าบาทนี่นะครับ
1,000 กว่าบาทในแต่ละวันเลี้ยงลูก2คนและภรรยาล่ะคะ
ครับ ภรรยา ขายของค้าขายครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดที่จะต้องดูแลด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ แต่สิ่งที่เขาทำคือพอเขาได้ปุ๊บเขาคิดเลยว่าเขาจะต้องคืนให้เจ้าของเพราะเจ้าของลำบากแน่นอน
ครับ
คุณจักรพันธ์คะเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยากจะบอกกับ เพื่อนๆร่วมอาชีพว่ายังไงบ้าง
ฝากบอกเพื่อนๆร่วมอาชีพนะครับ เก็บของคนอื่นได้อย่าเอาเลยครับมันไม่สบายใจหรอกของคนอื่นเขาเอาไปเก็บไว้ก็เป็นบาปเป็นกรรมตัวเอง
อืม
ครับ
อืม
เจ้าของก็ระมัดระวังนะครับต่อไปก็หยิบกระเป๋าไว้ให้ดีครับ
อืม
ครับผมอาจจะไปเจอคนอื่นที่ไม่ ซื่อสัตย์อย่างนี้นะครับ ครับผม
โอเคแหมซึ้งใจ ถ้าพี่เป็นเจ้าของกระเป๋าพี่ก็คงบอกตัวเองว่าอุ้ยเราทำบุญมาดีนะเนี่ยถึงมาเจอคนดีๆแบบนี้
ครับ ครับผม
เนาะ
ครับ
ก็เป็นเหตุการณ์เรื่องราวที่ทำให้ สังคมได้เห็นนะคะว่าน้ำใจของ คนคนหนึ่งถ้าจะเรียกว่าเขาทำงานพอเลี้ยงตัวได้เท่านั้นเองพอเลี้ยงครอบครัวได้เท่านั้นเองเงินเหล่านี้ไม่ได้
ครับ
เรียกว่าล่อให้เข้าไปติดกับของกิเลสได้เลย
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณที่นำเรื่องราวดีๆนี้มาให้สังคมได้รับทราบ
ขอบคุณครับ
เราเองก็ขอบคุณทุกๆท่านที่จะนำเรื่องนี้ไปกระจายเผยแพร่บอกต่อ
ครับ
ว่าเนี่ยคือคนดีนะคะชาวร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผม